Five, four, three, two, one.
สวัสดีค่ะมวลมหาประชาชนคนไทยทั้งหลายวันนี้ฤกษ์งามยามดีทั้งอากาศที่บริสุทธิ์และน้ำที่ใสแจ๋วใสแจ๋ว
นี่นะคะเราจะมาทำอะไรกันคะปอ ไม่ใช่วันนี้เราจะมาทำลูกประคบสมุนไพรกันค่ะ ว้าวเออรู้อย่างนี้แล้วเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าเนาะไปกันเลย
ไปเลย ใส่ ไผ่นะคะ สองก็จะเป็น ขมิ้น แบบนี้ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะ เพราะว่าเรากะของมาหมดแล้ว อ่า ต่อไปก็จะเป็นตะไคร้ ก็เป็นตะไคร้บ้าน ต่อไปก็จะเป็นผิวมะกรูด ใส่ลงไป ขั้นต่อไปก็จะเป็น ใบมะขาม อันนี้ก็จะเป็นการบูน การบูนนะ อันนี้ก็จะเป็นพิมเสน ขั้นสุดท้ายก็จะใส่เกลือ แล้วก็ลงมือคลุกให้มันเข้ากันนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ
อ่าค่ะแล้วก็จับชายขึ้นมานะคะ จับชายขึ้นมา แล้วเราก็จะรวบมันให้แน่นนะคะ แน่นแบบแน่นมากๆ มัดมัดนะคะ มัดให้แน่นๆ อืม แล้วเราก็จะจับชายขึ้นมานะคะ จับชายมา ขึ้นมา ค่ะ แล้วเราก็จะพับนะคะ พับลงมา อืม พอพับเสร็จแล้วเราก็จะม้วน ม้วนอีกนะคะ ม้วน ม้วนเข้าไปให้เป็นที่จับจับแบบนี้ แล้วเราก็จะใช้เชือกพัน เชือกพันให้แน่นๆเลยนะคะ นะคะ แล้วก็มัดให้แน่น แน่นๆอีก ให้แน่นๆเลย เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะใส่ถุงนะคะ ใส่ถุง มา ใส่ลงไปเลย อืมจับจีบให้ดีๆเนาะ แล้วเราก็พับนะคะ พับแล้วก็แม็ก เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่เลย
สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วงท้ายรายการมหัศจรรย์ลูกประคบสมุนไพรไทย ก็ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่เราจะมาขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนค่ะ ดิฉันเป็นคนขี้อายค่ะ บอกไว้ตรงนี้เลย เพราะว่าถ้าถ้าไม่ใช่ตรงนี้แล้ว ไม่อายเลยค่ะ แล้วก็นะคะ ถึงช่วงนี้แล้ว เราก็จะมาขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ได้ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามในตอนต่อไปด้วย ตอนต่อไปก็จะเป็นวิธีการทำลูกประคบสมุนไพรแบบแห้งนะคะ ช่วยติดตามชมกันด้วยนะคะ อย่าเพิ่ง เบื่อกัน แล้วก็ ต้องลากันไปแล้ว สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า